Terra Classic อัปเกรดสำเร็จ สวัสดีครับเราก็สู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอทุกวันนะครับแปดโมงเช้านะตามเวลาประเทศไทยครับรายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร cryptocurrency ฮะการลงทุนต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ผ่านทาง Cryptotalk ครับรวมถึงทางช่อง ซี เค บี Studio ด้วยนะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆด้วย แล้วก็สามารถติดตามกันได้ โดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ วันนี้มีข่าวคราวเรื่องของ Luna หรือว่า Terra นั่นเองมาฝากกันด้วย ซึ่งไม่ได้พูดถึงหลายวันและหลายสัปดาห์แล้วนะครับ สิ้นสุดการรอคอยฮะ Terra Classic ครับหรือว่า LUNC นะฮะ แอล หนึ่ง นะประสบความสำเร็จในการอัปเกรดเครือข่าย Testnet เป็น วี สอง นะฮะก็น่าสนใจมากๆนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของบล็อกเชน Terra Classic ครับเมื่อทีม แอล หนึ่ง Joint Task Force นะฮะหรือว่า แอล วัน เจ ที เอฟ ครับได้ประสบความสำเร็จในการอัปเกรดเครือข่ายทดสอบนะเป็นเวอร์ชั่น สอง แล้วนะฮะซึ่งการพัฒนาล่าสุดนี้อาจจะช่วยกระตุ้นราคาให้กับเหรียญ LUNC ฮะเนื่องจากว่ากิจกรรมการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของเครือข่าย อาจเป็นตัวบ่งชี้ว่าทีมงานโปรเจกต์นี้เนี่ยยังคงมีความสนุกไปกับการทำงาน แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือว่าทีมนักพัฒนายังไม่ละทิ้งโปรเจกต์นะครับทั้งนี้โทเค็น LUNC ฮะกำลังได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องในชุมชนคริปโตนะฮะโดยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า ห้าร้อยแปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ฮะจากจุดต่ำสุดตลอดกาลเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ใครถืออยู่ตอนนี้ลองไปเช็คดูดีๆราคาจะขึ้นแล้วนะครับ ก็เออผมมีเหมือนกันเนาะต้องไปดูแล้วล่ะ ก็การอัปเกรดเวอร์ชันสองนะฮะของ แอล วัน เจ ที เอฟ Testnet นะครับด้วย Cosmos เอส ดี เค เวอร์ชัน เอ่อ ศูนย์จุดสี่ห้า นะถือเป็นก้าวสำคัญของโปรเจกต์ครับเนื่องจากเป็นการอัปเกรดที่จะมาพร้อมกับการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่นะครับหลายประการเลยที่ช่วยในการปรับปรุงฟังก์ชันการทำงาน แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยกับเครือข่ายนะฮะแล้วก็ชุมชน Terra Classic เนี่ยยังคงดำเนินดำเนินการสนับสนุนแผนการฟื้นฟูของโปรเจกต์อย่างไม่ยอมแพ้นะครับ โดยข้อมูลนี้เนี่ยมาจากนักพัฒนานอกเวลาของทีมฮะที่ชื่อว่า Till นะฮะที่กล่าวเปิดเผยว่าการอัปเกรด Mainnet Terra Classic สองจุดศูนย์ เนี่ยของ แอล วัน เจ ที เอฟ นะอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันหลักของ Terra Classic นะฮะไปสู่เวอร์ชันที่สองนะฮะซึ่งก็น่าสนใจมากแล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยให้กับโปรเจกต์มากมายเลยนะครับอย่างไรก็ตามฮะนักพัฒนา Terra รายนี้ตั้งข้อสังเกตว่าการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยมี Validator Node นะฮะเพียงแค่ หก รายเท่านั้น ซึ่งรวมถึง Stake Bin นะ Luna North แล้วก็ All Nodes ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ผู้สนับสนุนโปรเจกต์ Terra บางคนเนี่ยอย่างนาย Lex นะฮะได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ Validator Nodes นะครับที่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นว่าจำนวนจำนวน Validators เนี่ยของเครือข่ายเนี่ยควรมีอย่างน้อย สามสิบ รายขึ้นไป มันก็น้อยจริงเนาะหกคนเองนะฮะ ทั้งนี้นะหลังจากอัปเกรดเครือข่าย Testnet ครับ ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ LUNC Burn Army ผู้จัดการโปรเจกต์ของทีม แอล วัน ก็ได้ยื่นข้อเสนอสำหรับการอัปเกรดเครือข่าย Terra Classic Mainnet ครับให้เป็นเวอร์ชันสอง ทันทีนะครับตามข้อเสนอฮะการดำเนินการอัปเกรดมีกำหนดการเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยข้อเสนอนี้จะเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การอัปเกรด Cosmos เอส ดี เค เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ห้าจุดหนึ่งสาม ฮะแล้วก็ Tendermint นะฮะเวอร์ชัน สามสิบสี่จุดสองสี่ นะครับก็ข่าวการอัปเกรดได้รับการตอบรับอย่างดีฮะจากชุมชน Luna นะฮะ Luna Classic นะฮะโดยนักลงทุนบางส่วนคาดการณ์ว่าโทเค็น LUNC นะจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขึ้นมาก็ดีนะหลายคนที่ถือไว้จะได้ชื่นใจสักทีนะมันตกมานานนะครับแต่ก็จากจากที่ตกมานานเมื่อก่อนนี้เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วมันก็ยังถือว่ากลับขึ้นมาได้เยอะพอสมควรนะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะฮะ LUNC หรือว่า Terra ก็แล้วกันนะครับใครถืออยู่ถือต่อไปใครไม่มีไม่แนะนำให้ซื้อแต่ถ้าจะซื้อก็แล้วแต่นะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงก็ช่วย support ช่องนี้เป็นทางการด้วยนะโดยการกดปุ่มจอยนะฮะหรือว่าจะโอนเป็นครั้งคราวก็ได้โดยการโอนเป็น ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี นะฮะเลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address ที่ให้ไว้แล้วโอนได้เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ